การปรับฐาน ใหญ่ระดับสามร้อยห้าสิบเหรียญกำลังจะเกิดขึ้นไอ้สามร้อยห้าสิบเหรียญมันแปลว่า หนึ่งแสนบาทนะถ้าใครติดดอยอยู่อะที่ขึ้นมาจาก หนึ่งพัน นะนะครับ หนึ่งพันหกสิบ อะจนถึง สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันจะปรับฐานใหญ่ คือรอบนี้เรามากันตั้งแต่สามสองเจ็ดสองนะฮะแล้วเราได้กันแปดร้อยเหรียญเนี่ย เราได้กำไรสามเท่าแล้วฮะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของเราตอนนี้คือเราปิดหมดแล้ว ถ้าใครไม่ปิดถือว่าโลภ <laughs> เราปิดคือเรา short close ไปแล้วแต่เรายังไม่ short เพราะเรารู้ว่ายังไม่ใช่จุด short จุด short นั่นจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าถ้าหนึ่งเปิดไม่สูงกว่า
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้าแปด ถามว่าเมื่อมีการปรับฐานแล้วจะขึ้นอีกทีไหมมั่นใจครับว่าขึ้นอีกที แล้วครั้งนี้ทองจะปรับฐานใหญ่นะ ใหญ่แปลว่าอะไรใหญ่แปลว่าที่ขึ้นมาจาก หนึ่งพัน นะ นะครับ หนึ่งพันหกสิบ อ่ะจนถึง สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันจะปรับฐานใหญ่ นะครับ แล้วปัดเยอะไหม รอบที่แล้วขึ้นสองเนี่ยนะครับกีตาร์มันลงเก้าร้อย เก้าร้อยเหรียญนะ
อืม
มันก็อาจจะไม่มากกว่าเก้าร้อยเหรียญมันแปลว่าไม่มากกว่าเก้าร้อยเหรียญมันอาจจะหกร้อยเหรียญเพราะนั้น
ค่ะ อ๋อ อย่าง อย่างช่วงปีสองพันสิบสอง ใช่ไหมคะอาจารย์ ที่ขึ้นไป
ถูกต้องถูกต้อง
เอ่อใกล้ ๆ สองพัน แล้วก็ลงมา พัน ต้น ๆ เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้ก็เลยกำลังพูดไอ้ทฤษฎีของการปรับฐานอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็ให้เข้าใจตามนี้นะฮะ ถามว่ามันไม่เป็นตามนี้ได้ไหมก็ได้ไม่เป็นไรเพราะเราเราก็ตามดูเทคนิคไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ใช้วิธีทำนายนะครับเราใช้ใช้กลยุทธ์นะครับว่า คือรอบนี้เรามากันตั้งแต่สามสองเจ็ดสองนะฮะแล้วเราได้กันแปดร้อยเหรียญเนี่ย เราได้กำไรสามเท่าแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของเราตอนนี้คือเราปิดหมดแล้ว ถ้าใครไม่ปิดถือว่าโลภ <laughs> ถือว่าโลภ แล้วเราก็มีพอร์ตหนึ่ง
ปิด ปิดทุกฝั่ง
นะครับ
ไม่ short ไม่ long
ปิด เราปิดคือเรา short close ไปแล้วแต่เรายังไม่ short เพราะเรารู้ว่ายังไม่ใช่จุด short จุด short น่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าถ้าหนึ่งเปิดไม่สูงกว่า
ค่ะ
สี่ศูนย์ห้าแปด สอง ปิดแล้วลงเลยแล้วเป็นแท่งแดง การ short เริ่มได้แล้วแต่ยังเป็น short ใน long อยู่นะเพราะเดี๋ยวจะขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งสมมุติว่าขึ้นไป สี่พันห้าร้อย จะขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะ นะครับไม่ใช่ short แล้วบอกว่าได้มันจะลงไป สองพัน เหมือนบางคนบอกอันเนี้ยจบรอบแล้วเนี่ยมันไม่ยังจะไม่จบฮะมันยังขึ้นอีกหนึ่งระลอก ซึ่งยังเป็นระลอกที่ง่ายอยู่นะครับยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่นะฮะ กำลังวาดภาพให้ดูเพราะว่ากีตาร์ถามว่ากลยุทธ์ทำยังไงมันก็ต้องอยู่ที่ภาพของการเขียนโรดแมปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งโรดแมปเนี่ยพี่ก็สร้างมาตลอดนะตั้งแต่ที่รอบนี้ที่มันขึ้นมาจาก หนึ่งพันหกร้อย พี่ก็สร้างโรดแมปแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วเพื่อการเทรด future นะ ทองคำแท่งเนี่ยไม่ไม่ต้องพูดกับพี่นะครับซื้อได้ทุกวัน ดี ซี เอ อะไรก็ว่าไปนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ถ้าถามจะดูเทคนิคตรงนี้ถามว่าเมื่อมีการปรับฐานแล้วจะขึ้นอีกทีไหมมั่นใจครับว่าขึ้นอีกทีหนึ่ง ไม่ได้จบแถวนี้สมมติว่าแถวนี้ killing zone เนี่ยจบประมาณ สี่พัน สี่พันห้าสิบ สี่พันเจ็ดสิบ เนี่ย หรืออาจจะวิ่งต่อขึ้นไป สี่พันหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะไม่เกี่ยวกับเราแล้วเพราะเราปิดไปแล้วนะฮะ แต่กีตาร์เรามีพอร์ตหนึ่งที่เป็นพอร์ตที่เราเทรดสั้นแล้วระหว่างทางเราให้ลูกค้าเนี่ยเทรดสั้นตามมาด้วยนะครับโดยใช้ time frame ที่เล็กกว่านะฮะ time frame เล็กกว่าบอกว่าไงบอกว่าเนี่ย เมื่อเช้าที่ลงไปอ่ะคุณต้องลองนะฮะคุณต้องลองมานะครับลองได้ไหมมาดูเวลาซิเวลาที่ลองมันอยู่ตีหนึ่งไม่ใช่ก็สามารถลองได้อีกครั้งหนึ่งตอนนั้นตอนสิบเอ็ดโมง ตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยคุณต้องลองเข้าไปนะฮะอันนี้เป็นพอร์ตเล่นสั้นนะกลยุทธ์ของการเล่นสั้น คุณก็ลองไปไม่เห็นบอกเลยก็ไม่ต้องบอกครับ เพราะบอกไปอ่ะ คนเล่นไม่เป็นยังไงก็เจ๊งอยู่ดีนะครับ แล้วเป็นยังไง ให้สังเกตว่าการขึ้นครั้งต่อไปนะครับ ถ้ามันปิดไม่เกิน สี่พันสี่สิบ เนี่ย นะครับ แล้วครั้งนี้ short อยู่ที่ สามเก้าเจ็ดสี่ฮะ short อยู่ที่สามเก้าเจ็ดสี่ซึ่งอาจจะได้ สองร้อยเหรียญโอเคป่ะ อันนี้เข้าใจไหม
ค่ะ
อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่เราไม่ได้มา short ที่สองเก้าเจ็ดสี่นะสองเก้าเจ็ดสี่เราจะเสี่ยงเขาเรียกเสี่ยง short อะเพราะเราไม่รู้หรอกฮะ แต่ถ้ามันปิดไม่เกิน อ่าสี่สิบ สี่สิบ สี่ อ่าสี่ สี่พันสี่สิบเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะ short ไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วถ้ามันทำอะไรอีกอ่าถ้ามันหลุด นะครับ ตรงไหนเนี่ยมันยังไม่ได้สร้างโครงสร้างให้เราเห็นนะมันมันจะบอกวันนี้ไม่ได้มันยังบอกบอกวันนี้ไม่ได้นะครับมันยังบอกไม่ได้วันนี้มันบอกได้แค่ไอ้ตรง สี่พันสี่สิบ เป็นจุดหมายนะครับว่าถ้ามันปิดไม่สูงกว่าเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นคราวนี้เราจะรู้ว่ามันปรับฐานได้ไงให้ดูอันนี้ เอ บี ซี ดี มันจะตัดสัญญาณลงนะฮะ อันนี้มันจะไม่ตัดลงนะฮะถ้ามันตัดลงมันก็จะบอกเราว่าอันนี้การปรับฐาน ใหญ่ระดับสามร้อยห้าสิบเหรียญกำลังจะเกิดขึ้น ไอ้สามร้อยห้าสิบเหรียญมันแปลว่า หนึ่งแสนบาทนะถ้าใครติดดอยอยู่อ่ะ มันถูก force sell อ่าแต่พวกเราไม่ถูก force sell แน่นอนนะครับ เพราะว่า เราได้ รอบนี้มาแปดร้อยเหรียญที่พอร์ตใหญ่ว่าพอร์ตใหญ่มีสิบ con พอร์ตเล็กก็จะมีแค่ห้า con นึกออกไหมฮะ เพราะในสิบ
ค่ะ
con เนี่ยมันเป็น cover ห้า con นะครับแล้วสิบ con ที่กำไรมาก็แบ่งเป็นสามส่วนนะฮะ ส่วนหนึ่งซื้อทองคำแท่งครับ ถามว่าซื้อทำไม ก็เห็นได้ยินพูดกันเรื่องเกิดสงครามโลกเราก็เลยเตรียมตัวไว้ว่าถ้าเกิดสงครามโลกเราจะได้มีทองคำกับเขาบ้างนะฮะ อันนี้เป็นทองคำแท่งนะครับ เท่าที่ขนไหวนะครับ แล้วถ้าถูกขโมยก็ไม่ได้เสียดายอะไรนะฮะถ้าที่บ้านเนี่ยมันไม่มีตู้เซฟอยู่มันก็อาจจะถูกขโมยได้เหมือนกันนะ แล้วก็หวาดระแวงอะไรเงี้ยนะครับ ต่อทองคำแท่งอีกอันหนึ่งที่เราสามารถเล่นได้เพื่อเอาเงินเนี่ย อันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามนะก็จะเป็น จี โอ นะฮะ Gold สิบเก้าเนี่ยก็เป็นก็จะเป็นอะไรนะ อันนี้พูดพาดพิงมา Gold สิบเก้า
ดีอาร์
Gold ยู เอส สิบเก้าเนี่ยอ่ามันจะเป็น ดี อาร์ นะฮะอันนี้ก็ถ้าคุณคิดว่ามันจะลงสามเหรียญคุณก็ปิดได้ฮะก็คุณเคยซื้อมาคุณก็ปิดไป
ดีอาร์
คือทองคำแท่งเหมือนกันทองคำแท่งไทยกับบาทกับทองคำแท่ง ยู เอส นะฮะ คุณก็ปิดไปเพราะว่าเพราะเราทำตามระบบเรา เราไม่ได้ทำความตามคาดตามคาดหมายไอ้ที่วิเคราะห์มาทั้งหมดนะคือคือแผนทางเดินซึ่ง ซึ่งมันจะมีรายละเอียดว่าถ้าไม่เป็นแล้วจะต้องทำยังไง นะครับ แต่วันนี้ก็หน่อๆไปแล้วนะครับใครตามมาฟังบ้างครับ ใครได้แปดร้อยเหรียญนะโชว์ตัวหน่อยสิใครได้ห้าร้อยถึงแปดร้อยเหรียญนะพิมพ์เก้ามาสินะครับโชว์ให้ก็ดูหน่อยว่าว่าได้จริงฮะเราได้จริง
แสดงตัวได้เลยนะคะนี่คุณ วาย เอ็ม แอล คุณวาย
เราเราไม่ได้เราไม่ได้มั่ว
เอ็ม แอล บอกว่า รวยเพราะฟังอาจารย์
พิมพ์เก้าครับ พิมพ์เก้าครับนะฮะ คุณสามารถฟังอาจารย์แล้วเล่นกำไรไปได้ตราบใดถ้าอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
<chuckles>
แต่ถ้าอาจารย์ไม่อยู่แล้วคุณต้องทำเองให้ได้นะครับอันนี้เป็นคำสั่งของอาจารย์
ค่ะ <chuckles> อาจารย์ช่วยสร้าง
คุณอาจารย์ไม่สามารถลงอันไม่สามารถลงมาจากสวรรค์
ระบบเอไอ Agent เข้ามาได้ไหมคะ อาจารย์ใช้เอไอได้ไหมคะ?
ไม่ได้ครับมันดูดเลยมันดูดเลยมันดูดเลย มันดูดเลยมันเป็นทฤษฎีเลยพอเป็นทฤษฎีปั๊บมันจะ สิ้นพลังอำนาจทันทีเลย
<chuckles>
เพราะว่าผู้ได้เป็นผู้
คุณจักรพันธ์นะคะ คุณเก้า
ไม่ไม่เป็นผู้เป็นผู้ส่วนน้อยครับ คนที่ได้เป็นคนส่วนน้อยถ้าคุณเอาใส่ เอ ไอ ไปปุ๊บมันดูดเลยครับ มันหาระบบเราเจอเมื่อไหร่ปุ๊บมันเอาไปใช้เอาไปใช้ปั๊บ
อ๋อ
มันหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนส่วนใหญ่เอาไปใช้อ่า
ค่ะ ค่ะ กลายเป็น Open Source ทันที
นะฮะ โอ้นี่คนมาฟังนี่มาอยู่เป็นเพื่อนน้องกีตาร์หรือมาฟังอาจารย์
<chuckles> แฟนคลับอาจารย์ก็มาค่ะ คุณสมจิตนาบอกว่าตามมานะคะ คุณจักรพันธ์กด เก้า คุณสมจิตนากด เก้า อ่าคุณ
อ่าไปได้สามร้อยเหรียญนะกดกดแปดนี่โชว์หน่อยว่ามันทำได้จริงนะครับ
อ่าคุณทอม ค่ะ
คือต้องเข้าใจแล้วมันจะทำได้จริงนะครับ ก็อันนี้เป็นทองคำอ่ะต่อไปเป็นบิตคอยน์แล้วกันใช่ไหม
ขอ ขออนุญาตก่อนไปบิตคอยน์ไป Silver นิดหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์ขา ช่วงหลัง ๆ
โอ้
ฮอตมาก
ได้เลย
Silver เมื่อคืนเพิ่งทะลุ ห้าสิบ นะคะ แต่ก็มีจังหวะ
เอานะครับ
คว่ำลงมาตามทองเหมือนกันค่ะอาจารย์
ไม่ครับ มาดูให้เข้าใจนะฮะ ดูให้เข้าใจก่อนนะครับ
อาตอนนี้ ค่ะ
นะครับว่า silver ต้องทำยังไงนะฮะ silver ถ้าใครตามเรามานะครับเราบอกว่ามันจะขึ้นมาที่ห้าสิบแล้วต้องปิดสัญญานะฮะ นะครับ
เมื่อคืนถึงแล้วนะคะ
ก็นี่ก็ถึงตรงนี้ก็ต้องปิดครับ มันจะขึ้นทะลุไปเลยไม่ได้นะฮะถ้าเราดูเทคนิคเป็นเราจะเห็นว่าการขึ้นมาของ silver รอบนี้นะฮะ มันเคยขึ้นมารอบหนึ่งแต่รอบนี้มันก็เป็นเรื่องเดียวกัน เฮ้ยพี่พี่ไม่รู้ว่าทองไม่พอหรือเปล่าแล้วเลยต้องเอา silver มาเก็บไว้ตอนใช้จ่ายกันหลังสงครามเปล่านะ เพราะเงินเนี่ยก็เคยเป็นโลหะนะที่เคยใช้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะ นะ เหมือนกันนะ แต่ทองมันไม่พอหรือเปล่าเลยเอาเงินมาเหมือนเงินเงินมันมีมากกว่าทองนะฮะ อันนี้เห็นรูปนี้ไหมครับรูปเนี้ย ถ้วยกาแฟ อันนี้ถ้วยกาแฟนะฮะเหมือนทองคำที่ทำนะครับ
ค่ะ
กีตาร์เคยเห็นทองคำหรือยังฮะ
อ๋อ Cup and Handle ใช่ไหมคะ?
เอออันนี้อันนี้ทำ cup ไหมฮะ ทำ cup
ค่ะ หูถ้วย
คือคือเราใช้สัญญาทางเทคนิคไง กำลังจะทำ
ค่ะ
handle แต่ถ้าเรานึกภาพจริงๆตรงเนี้ย ตรงนี้คือทองที่ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าสิบ รอบแรก แล้วอันนี้คือที่ทองขึ้นมา สองพันเจ็ดสิบสี่ รอบสองที่ทำ cup นะครับพอทำ cup เสร็จเนี่ยนะฮะ ทองก็ทำหูถ้วยลงมา หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็ break break ตรง สองพันหนึ่ง ตอนนี้ นะครับ silver ได้ทำนะฮะ หูถ้วยนะฮะหรือเรียก head and shoulder ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับเพราะ slope เป็นบวก เพราะนั้นโซนแถวนี้ silver จะมีการปรับฐานจะวิ่งทะลุไปเลยเนี่ย อันนี้ สงสารผมบ้างเนี่ยผมมาจากสิบห้าเหรียญเนี่ยนะครับเพราะว่าการเบรกตรงนี้มีนัยสำคัญของการที่จะขึ้นไปข้างบนในที่สุดแต่น่าจะหลังทองคำนะฮะ อันนี้ไปแปดสิบห้าเหรียญเลยนะคุณจะไปเลยเหรอ คุณจะไปเลยเหรอก็จะไปก็ได้นะฮะก็มีการพิมพ์เงินทองไม่พอก็มาไล่เงินกันขึ้นไปจนกระทั่งเอาโลหะเงินมาขายกันที่เยาวราชแล้วไงเห็นไหมฮะเมื่อก่อนไม่มีนะ
แปด ห้าเหรียญเหรอคะ?
นะครับเขาไม่ใช้เงินกันเพราะมันขึ้นสนิมฮะ
ค่ะ
สนิมเงินนะ
ตอนนี้ร้านทองขายกันใหญ่เลยค่ะ
ก็เขาเชื่อไปเก็บไว้หน่อยไงเพราะจริงๆมันราคาขนาดนี้จริงหรือเปล่าไงเงินน่ะ ถูกไหม ก็ก็มันเป็นเรื่องที่พิมพ์เงินไงเป็นเรื่องเดียวกันแหละนะฮะ ก็เนี่ยแต่ถ้าเราใช้เทคนิคนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ได้สนใจไม่ถึงว่าเราก็ถือเงินมาแล้วจากข้างล่างแล้วเราก็ถือทองคำมานะครับตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วมันก็ขึ้นไป สองพันเจ็ดสิบสี่ แล้วมันก็ลงมาพัน อ่า พันหกร้อย แล้วเราก็ถือมาจนถึงวันนี้คุณก็ไม่ต้องปิดอะไรคุณไม่ต้องทำอะไรมันจะสร้างหูถ้วยอะไรก็เรื่องของมันใช่ไหมฮะ นะครับแต่การขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะมันบอกว่า คิดตัวเลขที่เลขให้ดูแหละจะไปตรงนั้นตามสัญญาณทางเทคนิคแต่ไม่ได้เร็วนะ ไม่ได้เร็วนะครับแล้วถามว่าจะมีอะไรพลิกผันไหม เป็นไปไม่ได้เลยเพราะอเมริกาไม่มีทางที่จะทำ คิว ที เอาเงินกลับยุโรปก็ไม่ทำครับทุกคนมีแต่พิมพ์เงินครับ เข้าใจไหมครับเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้ครับแต่การลงมาสี่สิบเหรียญเป็นไปได้ไหม อันนี้เป็นไปได้นะครับ สองพัน ลงมา หนึ่งพันหกร้อย ฮะลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นการลงจากห้าสิบมาเป็นสี่สิบเหรียญ ถ้าไม่ตกใจก็ถือต่อไปเลยครับ เพราะการสร้างหูถ้วยแปลว่าอะไรเขย่าออกเขย่าออกเขย่าออกเฉพาะคนที่อดทนเท่านั้น ความเชื่อมั่นในเงินไม่ได้มากเท่ากับทองคำนะ นะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ